เปิดโอกาสให้คนอื่นขอแล้วก็เราไปสาบานว่าจะทำอย่างนี้ให้นะอันนี้จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้การค้าขายหรือการทำธุรกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังถ้าเราเปิดโอกาสหรือรับปากใครแล้วให้ทำแบบนั้นทำแบบที่เขาขอมาหรืออาจจะทำมากกว่านั้นแต่ให้ตามที่ประสงค์นะอย่าไปทำตามที่ไม่ประสงค์ถ้าเขาขอข้าวเรามา1ถุงเราให้เขา2ถุงอันเนี้ยทำตามประสงค์และทำมากอันเนี้ยเวลาทำธุรกิจจะค้าขายร่ำรวยอย่าไปทำอะไรที่มันผิดหลักประสงค์ที่เรารับปากเขาไว้สมมติเราเปิดให้คนอื่นขอแล้วเขาขอสิ่งนี้เหมือนเราสัญญาเขาแล้วนะเราสาบานกับเขาแล้วจัดหาสิ่งนี้มาให้เราก็จัดหาสิ่งนี้เขาต้องการแค่นี้แต่ถ้าเราไปจัดในสิ่งที่เขาไม่ประสงค์เขาไม่อยากได้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการอย่างเงี้ยหลายๆท่านเองอาจจะทำธุรกิจแล้วมันติดขัดเอ๊ะเราเคยไปทำสิ่งใดค้าขายก็มันขาดทุนตลอดค้าขายทำธุรกิจก็ไม่ดีเราอาจจะเคยไปรับปากไปสาบานไปสัญญากับใครเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาขออย่างเงี้ยแล้วเราไม่ทำตามอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่าเพราะมันจะมีผลตามมาพระเจ้าบอกแล้วนะในโลกนี้นะถ้ามีสิ่งใดหรือมีใครที่จะสามารถดลบันดาลอะไรให้ใครได้เราไม่มีความเสื่อมจากอะไรในความเป็นจริงแล้วไม่มีแม้แต่พระเจ้ายังดลบันดาลอะไรให้ใครไม่ได้เลยพระเจ้าบอกเราแค่บอกทางเรารู้ทางเราชี้ทางคนที่จะปฏิบัติก็ต้องช่วยตัวเองต้องปฏิบัติเองอย่าลืมว่าเทพมารพรหมหรือเทวดาทั้งหลายตายหมด